สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางก็ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้แนวทางนั้นหลุดนะครับพี่ๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับเมื่อวานนี้เหมือนจะ มาเลขเบิ้ลด้วยบนล่างเลยเอ้ยเช้าบ่ายเลยนะครับเลขเบิ้ล เช้าผมให้เก้ากับหนึ่งรูดเก้านะครับผลที่ออกหนึ่งสี่สองกับห้าห้าเนาะก็หลุดไปนะครับพี่ๆ เนาะก็เน้นเน้นเก้าสอง หนึ่งสองอยู่เนาะแต่เขาออกสี่สองนะครับส่วนสามตัวเนี่ยหนึ่งเก้าสองอันนี้หนึ่งสี่สองเนาะ นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บ่ายนะครับให้เก้ากับหกผลที่ออกสี่หนึ่งศูนย์กับเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ เวลามาก็มานะครับเช้าบ่ายเวลาหลุดก็หลุดเช้าบ่ายเลยนะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดที่ติดตามนะครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆช่วงนี้ก็ยินดีด้วยเนาะก็ถือว่าเดินดีนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็ มารูดเจ็ดเนาะแล้วก็เจาะเจ็ดห้าตรงๆเน้นๆ ส่วนวันก่อนก็แตกสามตัวนะครับมาตัวเจาะด้วยเนาะ ส่วนแนวทางนะครับหุ้นนิเคอินะครับวัน ที่ยี่สิบห้านะครับเช้าผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ รูดไปที่ เลขเก้านะครับรูดไปที่เลขเก้าเนาะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวให้ไปที่ ห้าเก้าหกนะครับ นะครับ ในรอบเช้านะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับให้เก้ากับแปด ก็ยังรูดที่เก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด สามตัว แปดเก้าสองนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะในวันนี้ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ